คุณจะทำยังไงครับถ้าวันหนึ่งแฟนของคุณขอมีแฟนใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคน และนี่ก็คือเรื่องราวของชายหนุ่มที่ได้พบกับสาวสวยเสน่ห์แรงนะครับ และก็ชื่นชอบความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัด ทั้งสองคนเนี่ยได้ตกหลุมรักกันนะครับ และก็ได้แต่งงานกัน ซึ่งมันก็เหมือนว่าทั้งคู่จะเข้ากันได้ดี เนื่องจากชอบอะไรที่คล้ายกัน แต่ว่าสาวสวยเนี่ยก็ยังคงใช้ชีวิตอิสระเหมือนเดิมนะครับ จนอยู่มาวันหนึ่งเธอได้บอกกับชายหนุ่มนะครับว่าเธอเนี่ยตกหลุมรักชายอีกคนนึง และเธอนั้นก็ขอมีผู้ชายเพิ่มอีกหนึ่งคนในชีวิตของเธอ สุดท้ายแล้วชายหนุ่มจะยอมรับได้หรือเปล่า แล้วเรื่องราวความรักสามเศร้าเราสามคนจะจบลงแบบไหน ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง My Wife Got Married เมียเขาหรือเราชู้ เรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นมาที่ดองฮุนนะครับ หนุ่มวัยทำงานพระเอกของเรานี่เอง ในวันหนึ่งเนี่ยเขาบังเอิญพบกับจูอีน่า สาวสวยเสน่ห์แรงนะครับ แล้วเธอคนนี้ก็เป็นนางเอกของเรานั่นเองครับ เขาได้พบกับนางเอกโดยบังเอิญบนรถไฟฟ้านะครับ หลังจากที่เขานั้นเคยทำงานอยู่บริษัทเดียวกัน นางเอกนั้นก็เป็นคนสวยมีเสน่ห์มาก ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์สาวที่ชอบโนบรา ทำเอาชายหลายๆคนในบริษัทจ้องมองตาเป็นมัน ไม่มีสมาธิทำงานกันเลยทีเดียว แล้วพระเอกนั้นก็เป็นหนึ่งในคนที่ชอบแอบมองเธอเช่นกันครับ แต่ว่าเขานั้นก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับเธอสักที จนมาวันนี้เขาก็ได้เจอเธออีกครั้ง ทั้งคู่ได้นั่งพูดคุยกันนะครับ และด้วยความที่นางเอกนั้นชอบดูบอลเหมือนกัน และถึงแม้ว่าจะเชียร์คนละทีมนะครับ แต่มันก็ทำให้ทั้งสองคนนั้นคุยกันอย่างถูกคอ และหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ชวนพระเอกไปนั่งเล่นที่บ้านของเธอต่อนะครับ แล้วสรุปว่าในคืนนั้นทั้งสองคนก็ได้โบ๊ะบ๊ะกันซะอย่างนั้นต่อมาทั้งคู่ก็ได้เริ่มคบหากันตั้งแต่คืนนั้นเลยนะครับ พระเอกนั้นก็หลงไหลในตัวนางเอกเป็นอย่างมาก ด้วยความที่เธอเนี่ยมีรสนิยมบนเตียงที่ตรงกับพระเอกต้องการ แต่ว่านางเอกก็ดันมีข้อตกลงแปลกๆกับเขานะครับ นั่นก็คือเธอไม่อยากจะมีความสัมพันธ์แบบผูกมัด เพราะว่าเธอเองก็ไม่อยากจะถูกควบคุมจากคนรัก เพราะฉะนั้นเธออาจจะไม่ได้รักพระเอกแค่คนเดียว โดยเธอนั้นก็ต้องการใช้ชีวิตแบบเดิมของเธอนะครับ นั่นก็คือการดื่มเหล้า และในบางคืนเนี่ยก็อาจจะถูกใจผู้ชายสักคน แล้วก็ไปมีอะไรกับเขาคนนั้น พระเอกเนี่ยได้ยินก็ตกใจครับ ใครมันจะไปรับได้ที่แฟนของตัวเองนั้นจะไปมีอะไรกับผู้ชายอื่น พระเอกเนี่ยก็เลยคิดนะครับว่านางเอกนั้นกำลังจะขอเลิกกับเขา แต่นางเอกก็บอกไปนะครับว่าเธอไม่ได้จะขอเลิกกับพระเอก เธอเนี่ยรักพระเอกจริงๆ แต่เธอแค่ต้องการความสัมพันธ์แบบนี้ โดยพระเอกเนี่ยก็คิดนะครับว่าเขาอาจจะรับได้กับความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ที่ไหนได้ครับ เขาเนี่ยกลับระแวงไปหมด แล้วก็หึงนางเอกซะจนแทบนอนไม่หลับต่อมาในคืนนึงนะครับ นางเอกก็ได้ไปกินเหล้าตามปกติ แต่ว่าพระเอกเนี่ยไม่สามารถติดต่อเธอได้เลยครับ แล้วพระเอกเนี่ยก็พยายามจะปลอบใจตัวเองนะครับว่าที่เธอพูดมานั้นอาจจะพูดเล่นก็ได้ เธอคงไม่กล้าทำจริงๆ เขานั้นก็เลยนั่งรอนางเอกกลับมาครับและพอตกดึกเมื่อนางเอกกลับมานะครับ ด้วยความที่โมโหพระเอกก็เลยเอาแต่ถามนางเอกไปนะครับว่าไปไหนมาทำไมไม่ยอมรับโทรศัพท์ จนสุดท้ายแล้วนางเอกก็เลยบอกมานะครับว่าเธอไปดื่มเหล้ากับผู้ชายมา และได้นอนกับผู้ชายคนนั้นด้วย พระเอกได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกช็อกมากครับ ที่นางเอกเนี่ยทำแบบนั้นจริงๆ และพระเอกเนี่ยก็เริ่มรู้สึกคิดแล้วนะครับว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันชักจะประหลาดเกินไปแล้ว เขารับไม่ได้กับสิ่งที่นางเอกทำ และเขานั้นก็ไม่ไว้ใจเธออีกต่อไป พระเอกนั้นก็เลยขอเลิกกับนางเอกครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็เสียศูนย์ไปเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยรักนางเอกมากแต่ว่านางเอกก็ดันทำแบบนั้นกับเขาจากนั้นในคืนต่อมานะครับเขาก็ไปนั่งดูบอลที่บ้านเพื่อนและเขาก็ได้ระบายให้เพื่อนของเขาฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อนพระเอกก็เลยบอกนะครับว่านางเอกน่ะไม่ได้รักแกจริงหรอกเธอถึงทำแบบนั้นได้แต่พระเอกของเราลึกๆก็ยังรักนางเอกอยู่นะครับแล้วก็อยากจะกลับไปคบกับเธอและเมื่อเพื่อนพระเอกเห็นแบบนั้นนะครับเขาก็เลยบอกพระเอกไปนะครับว่างั้นก็ไปขอเธอแต่งงานเลยจะได้เป็นข้อผูกมัดเพื่อไม่ให้นางเอกนั้นทำแบบนั้นอีกพระเอกเนี่ยก็เห็นด้วยครับแล้ววันต่อมาเนี่ยเขาก็เลยนัดคุยกับนางเอกโดยพระเอกก็ได้ขอนางเอกให้กลับมาอยู่กับเขานะครับแต่เธอเนี่ยก็ปฏิเสธเพราะเธอบอกนะครับว่าถ้าเรากลับมาคบกันพระเอกเนี่ยก็อาจจะต้องเสียใจกับเธออีกแน่นอนพระเอกเนี่ยก็เลยขอโอกาสจากเธอเป็นครั้งสุดท้ายครับและถ้าหากว่าครั้งนี้ยังไม่ work ก็จะเลิกกับเธอแบบเด็ดขาดไปเลยเธอนั้นก็เลยยอมตกลงครับแล้วจากนั้นทั้งสองก็กลับมาคบกันและในระหว่างที่กลับมาคบกันอีกรอบนะครับพระเอกนั้นก็พยายามจะขอนางเอกแต่งงานอยู่หลายครั้งแต่เธอนั้นก็ปฏิเสธเขามาโดยตลอดซึ่งพระเอกก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามครับจนสุดท้ายแล้วเขาก็ได้ชวนนางเอกไปดูการแข่งขันฟุตบอลแล้วในจังหวะที่ทีมชาติเกาหลีใต้ยิงเข้าประตูทุกคนเนี่ยก็ต่างกำลังดีใจนะครับพระเอกเนี่ยก็เลยอาศัยจังหวะนี้ขอนางเอกแต่งงานทันทีและนางเอกนั้นก็ยอมตกลงต่อมาหลังจากที่แต่งงานกันแล้วนะครับพระเอกนั้นก็มีความสุขมากในชีวิตหลังแต่งงานเพราะว่านางเอกนั้นก็เป็นคนสวยแถมเธอนั้นยังชอบดูฟุตบอลไม่ต่างจากเขาด้วยเขานั้นก็เลยสามารถดูฟุตบอลได้จนดึกซึ่งนี่ก็เป็นสวรรค์ของผู้ชายอย่างแท้จริงเลยนะครับที่ได้แฟนเป็นคนบ้าฟุตบอลเหมือนกันแต่ว่าการแต่งงานเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่านางเอกนั้นจะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะครับบางคืนเนี่ยเธอก็ยังไปกินเหล้าแล้วก็กลับมาตอนเช้าเหมือนเดิมทำให้พระเอกนั้นยังรู้สึกระแวงเธออยู่แต่เขานั้นก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจครับเพราะว่าเขานั้นไม่อยากจะมีปัญหากับเธอเหมือนครั้งก่อนจนมาในวันหนึ่งนะครับนางเอกก็ได้บอกพระเอกนะครับว่าเธอจะต้องไปทำงานที่จังหวัดอื่นเป็นระยะเวลาถึงหนึ่งปีโดยนางเอกนั้นก็อยากจะไปนะครับเพราะนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเธอแต่พระเอกนั้นก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับเพราะเขาเนี่ยรู้สึกไม่ไว้ใจในตัวนางเอกและยิ่งต้องแยกกันอยู่แบบนี้มันก็อาจจะยิ่งไปกันใหญ่นางเอกเนี่ยก็พยายามตื้อพระเอกอยู่หลายวันครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยพระเอกก็ใจอ่อนยอมตกลงให้นางเอกไปนะครับแต่มันก็มีข้อแม้ว่านางเอกจะต้องกลับมาหาพระเอกในทุกวันหยุดซึ่งหลังจากนั้นนะครับพระเอกเนี่ยก็รอคอยทุกวันหยุดเพื่อจะได้เจอกับนางเอกและเขานั้นก็พยายามจะหาข้ออ้างกับที่ทำงานนะครับเพื่อจะได้กลับมาบ้านเร็วๆและจะได้มีเวลาอยู่กับนางเอกให้นานมากขึ้นแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยปัญหามันก็เกิดขึ้นจนได้ครับเมื่อนางเอกมาบอกกับพระเอกนะครับว่าเธอไปตกหลุมรักผู้ชายอีกคนนึงซึ่งเธอเนี่ยก็รักเขามากแล้วก็อยากจะแต่งงานกับเขาด้วยพระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากครับแล้วก็บอกนางเอกไปนะครับว่านี่มันอะไรกันแต่งงานอยู่กับผมแท้ๆแต่ดันจะขอแต่งงานกับผู้ชายอีกคนนึงซึ่งนางเอกก็ยืนยันนะครับว่าเธอไม่ได้จะขอหย่ากับพระเอกแต่จะขอแต่งงานเพิ่มกับอีกคนนึงด้วยเฉยๆพระเอกเนี่ยก็ยิ่งงงไปกันใหญ่ครับแล้วพระเอกก็บอกไปนะครับว่าตอนแรกเนี่ยคุณยังไม่อยากที่จะแต่งงานกับผมเลยด้วยซ้ำแล้วทำไมถึงอยากแต่งงานกับเขาง่ายๆแบบนี้นางเอกก็ตอบกลับมานะครับว่ามันเป็นเพราะพระเอกเนี่ยทำให้มุมมองของเธอนั้นเปลี่ยนไป พระเอกของเราเนี่ยก็ทั้งงงทั้งโกรธมากๆครับแถมยังมารู้ความจริงอีกนะครับว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยมาในงานแต่งของเขาด้วยแล้วเขานั้นก็เลยบอกให้นางเอกนั้นเลือกนะครับระหว่างเขากับผู้ชายคนนั้นซึ่งต่อมาพระเอกก็ได้เตรียมใบหย่าเอาไว้พร้อมกับไปดักรอนางเอกที่บ้านแฟนใหม่ของเธอและในขณะที่เธอกับแฟนใหม่กำลังกลับมานะครับแล้วก็กำลังจะเข้าบ้านพระเอกก็ได้ออกไปเจอพวกเขาแล้วก็ได้เข้าไปทำร้ายแฟนใหม่ของนางเอกด้วยความโมโหนางเอกเนี่ยก็เลยเข้ามาห้ามเอาไว้ครับพระเอกเนี่ยก็เลยบีบคอนางเอกและในตอนนั้นเองในใจเขาก็คิดนะครับว่าอยากจะฆ่านางเอกให้ตายจริงๆที่ทำให้เขาต้องเสียใจมากขนาดนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าทั้งใจของเขาก็ยังคงรักนางเอกอยู่เสมอ และก่อนที่จะกลับนะครับพระเอกก็ได้ฉีกใบหย่าทิ้งแล้วก็บอกกับพวกเขานะครับว่าเขานั้นจะไม่ยอมหย่าให้และเขาจะไม่ยอมแพ้ด้วยแล้วพระเอกนั้นก็กลับไปด้วยความเสียใจซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เดินตามพระเอกอยู่ห่างๆด้วยความเป็นห่วงนะครับแล้วในคืนนั้นนางเอกก็ได้เข้ามานอนในห้องพระเอกจนมาถึงตอนเช้าทั้งคู่เนี่ยก็ได้นั่งพูดคุยกันเธอนั้นขอให้พระเอกเนี่ยอย่าจากเธอไปเลยแต่พระเอกเนี่ยก็ไม่ยอมทำตามนะครับและก็ขอให้เธอเนี่ยเลิกยุ่งกับเขาแล้วก็ไปทำตามที่ใจของเธอนั้นอยากจะทำเพราะว่าเขานั้นไม่อยากจะเกลียดตัวเองไปมากกว่านี้แล้วแต่ว่านางเอกนั้นก็ยังไม่ยอมเลิกครับเธอนั้นพยายามตามง้อพระเอกอยู่หลายวันจนในคืนนึงพระเอกก็ได้มานั่งปรึกษาเพื่อนนะครับและเขานั้นก็เมากลับมาที่บ้านเขาได้พยายามจะเข้าไปปล้ำนางเอกที่นอนรออยู่แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยการแข่งขันฟุตบอลที่นางเอกเปิดทิ้งไว้มันก็ดันทำประตูขึ้นมาพอดีครับทั้งคู่เนี่ยก็เลยหันไปดูพร้อมกันแล้วก็หัวเราะออกมาอย่างสนุกสนานจนสุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์นี้เองมันก็ทำให้พระเอกในใจอ่อนนะครับยอมคืนดีกับนางเอกจนได้โดยนางเอกเนี่ยก็ได้ทำข้อตกลงกับพระเอกนะครับว่าวันธรรมดาเธอจะอยู่กับแฟนใหม่ส่วนวันหยุดเธอจะกลับมาหาพระเอกเหมือนเดิมซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ยอมตกลงตามนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์แบบสามเศร้านี้จะดำเนินไปได้ด้วยดีเพราะว่าเป็นการยินยอมกันทั้งสามฝ่ายแล้ววันหนึ่งเนี่ยพระเอกก็ได้พานางเอกไปที่บ้านของแม่เขาครับเพื่อไปพบกับแม่แล้วก็น้องสาวของเขาซึ่งครอบครัวของพระเอกนั้นก็ชอบนางเอกมากครับเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นแม่บ้านแม่เรือนแล้วก็มีความขยันพระเอกได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ดีใจนะครับและหลังจากเสร็จธุระที่บ้านแล้วเขาก็ได้มาส่งนางเอกที่บ้านของแฟนใหม่โดยพระเอกเนี่ยก็ได้วางแผนไว้นะครับว่าจะรอให้ทั้งสองคนเนี่ยออกจากบ้านในวันรุ่งขึ้นแล้วเขานั้นจะแอบเข้าไปในบ้านแฟนใหม่ของนางเอกและเมื่อเขาเข้าไปในบ้านแฟนใหม่ของนางเอกได้แล้วเขานั้นก็ได้นึกถึงคำพูดที่นางเอกเคยชื่นชมแฟนใหม่ให้เขาฟังครับมันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกโกรธมากเขานั้นก็เลยรื้อชั้นหนังสือของแฟนใหม่นางเอกรื้อซะจนเละเทะไปเลยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกผิดเขาก็เลยกลับมาเก็บให้เหมือนเดิมก่อนที่เขาจะเดินออกมาซะอย่างนั้นแล้วในคืนต่อมานะครับพระเอกก็ได้ไปหาเพื่อนของเขาอีกครั้งแต่ว่าในครั้งนี้เขาได้นัดพบผู้หญิงอีกคนครับซึ่งพระเอกนั้นก็คิดนะครับว่าถ้านางเอกมีผู้ชายอื่นได้เขานั้นก็ต้องมีได้เขานั้นก็เลยเริ่มคบกับผู้หญิงอีกคนไปด้วยและนี่เองครับมันทำให้พระเอกเนี่ยเริ่มกลับมามีความสุขอีกครั้ง จนมาในวันหนึ่งนะครับนางเอกก็ได้กลับมาที่บ้านในวันธรรมดาเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์พระเอกแล้วเธอก็บอกข่าวดีกับพระเอกนะครับว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องได้หกอาทิตย์แล้วพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากครับแต่มันก็ดันเกิดคำถามขึ้นมาในหัวนะครับว่าใครเป็นพ่อเด็กกันแน่เขาก็เลยถามนางเอกไปนะครับแต่ว่านางเอกก็ไม่ยอมบอกตรงๆว่าเขาเนี่ยคือพ่อเด็กแถมเธอยังบอกอีกนะครับว่ามันเป็นลูกของพวกเรานั่นแหละนั่นมันก็หมายถึงแฟนใหม่ของเธอเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นพ่อของเด็กด้วยเช่นกันพระเอกของเราเนี่ยก็เลยเก็บความสงสัยเอาไว้ข้างในใจครับจนมาในวันหนึ่งเนี่ยนางเอกก็ได้รู้นะครับว่าพระเอกของเรามีผู้หญิงอีกคนนึงซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ได้โกรธอะไรครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยก็ได้บอกเลิกผู้หญิงคนนั้นเพราะว่าเขานั้นกำลังจะเป็นพ่อคนแล้วแล้วพอนางเอกเนี่ยคลอดลูกออกมาแล้วนะครับพระเอกของเราก็ดีใจอย่างมากและแฟนใหม่นางเอกก็ดีใจเช่นเดียวกันทั้งครอบครัวพระเอกและครอบครัวแฟนใหม่ของนางเอกก็ต่างมาร่วมแสดงความยินดีแต่ก็ต้องผลัดกันเข้าห้องนะครับเพราะว่าถ้าเข้าพร้อมกันเนี่ยเกมแน่ๆแล้วจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ต้องการพิสูจน์นะครับว่าเป็นลูกของเขาจริงๆหรือเปล่าเขานั้นก็เลยวางแผนเก็บเส้นผมของลูกครับเพื่อจะนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ว่านางเอกก็ดันมาเห็นพอดีครับทำให้นางเอกเนี่ยโกรธมากที่พระเอกเนี่ยไม่เชื่อใจเธอแล้วเธอเนี่ยก็บอกนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นลูกของใครแต่นี่ก็คือลูกของเธอพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็เลยเถียงกันอยู่สักพักแล้วในขณะที่นางเอกกำลังอุ้มลูกออกไปจากห้องนะครับเธอเนี่ยก็ดันพลาดลื่นล้มพระเอกเนี่ยก็เลยรีบวิ่งเข้าไปรับจนทำให้เขานั้นขาหักแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเมื่ออาการพระเอกดีขึ้นแล้วนะครับเขานั้นก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนางเอกก็ต้องไปทำงานทำให้เธอไม่มีเวลาดูแลลูกครับพระเอกของเราก็เลยต้องดูแลลูกด้วยตัวเองโดยมีแฟนใหม่ของนางเอกนั้นคอยมาช่วยเลี้ยงลูกด้วยซึ่งนี่เองครับมันทำให้พระเอกกับแฟนใหม่นางเอกได้เริ่มพูดคุยกันมากขึ้นแล้วแฟนใหม่นางเอกนั้นก็ไม่เคยเกลียดพระเอกเลยนะครับแถมยังนับถือเขาเป็นพี่ชายคนหนึ่งด้วยซ้ำต่อมาในวันหนึ่งนะครับพระเอกก็ได้รู้นะครับว่านางเอกกับแฟนใหม่แล้วก็ลูกของเขาต้องไปถ่ายรูปลงนิตยสารฉบับหนึ่งมันทำให้เขาเนี่ยโกรธแล้วก็เสียใจมากครับมันเหมือนกับว่านางเอกได้ประกาศให้ทุกคนรู้ว่านี่คือลูกของเธอกับแฟนใหม่ทำให้พระเอกของเราเนี่ยกลายเป็นคนไม่มีตัวตนแต่ว่าพระเอกก็ได้แต่เก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ในใจนะครับจนผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมาเขานั้นก็พบนะครับว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขาจริงๆจากนั้นก็มาถึงวันครบรอบวันเกิดของลูกนะครับพระเอกก็ได้จัดงานวันเกิดให้ลูกของเขาส่วนแฟนใหม่นางเอกก็จัดงานให้เหมือนกันโดยผลัดกันไปทีละงานนะครับซึ่งพอจบงานที่ฝั่งพระเอกแล้วลูกของเขาก็ไปที่งานเลี้ยงฉลองวันเกิดที่แฟนใหม่นางเอกต่อแต่ว่าพระเอกเนี่ยก็ดันบุกไปในงานครับพร้อมกับโชว์ผลตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็ประกาศให้คนทั้งงานรู้นะครับว่านางเอกเนี่ยเป็นเมียเขาและลูกเนี่ยก็เป็นลูกของเขาด้วยเช่นกันทำเอาครอบครัวแฟนใหม่นางเอกแล้วก็คนในงานเนี่ยต่างงงกันเป็นแถวนางเอกเนี่ยก็โกรธพระเอกมากครับที่ทำแบบนั้นเธอก็เลยอุ้มลูกแล้วก็เดินออกไปจากงานทันทีพระเอกเนี่ยก็เลยเดินตามนางเอกไปครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ยอมคุยกับเขาจนสุดท้ายแล้วแฟนใหม่ของนางเอกก็ได้มาอธิบายให้เขาฟังนะครับว่ารูปและบทความในนิตยสารนั้นเป็นสิ่งที่ญาติๆของเขานั้นขอให้ทำโดยที่นางเอกนั้นก็ไม่ได้เป็นคนคิดจะทำแบบนี้เขานั้นก็เลยอยากจะให้พระเอกนั้นเลิกเข้าใจนางเอกผิดและก็ยกโทษให้กับเธอ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะไม่ทันแล้วครับ นางเอกก็ได้พาลูกหนีไปจากทั้งคู่แล้ว จนเวลาเนี่ยมันผ่านไปเกือบห้าเดือน ทั้งพระเอกและแฟนใหม่นางเอกก็ไม่ได้เจอกับนางเอกและลูกเลย แล้วในคืนนึงนะครับแฟนใหม่ของนางเอกก็ได้โทรหาพระเอก เขานั้นรู้สึกเหงา ก็เลยอยากจะคุยกับพระเอก และเมื่อทั้งคู่ได้เจอกันนะครับ แฟนใหม่ของนางเอกก็ได้บอกความจริงนะครับว่า เขาและเธอได้คุมกำเนิดเอาไว้ พระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นเนี่ยปัญหาภายในใจของเขาก็หมดไป และทำให้ตอนนี้เขาเปิดใจให้กับแฟนใหม่ของนางเอกมากขึ้น ซึ่งดูเหมือนว่าพระเอกจะมองโลกได้กว้างขึ้นแล้วนะครับ เขาเริ่มคิดแล้วนะครับว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาก็ได้ เพราะว่าแฟนใหม่ของนางเอกไม่ได้เข้ามาเพื่อแย่งชิง แต่เข้ามาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว เพราะว่าเขานั้นก็รักนางเอกด้วยความจริงใจเช่นเดียวกันกับเขาจากนั้นเนี่ยเวลาก็ผ่านไปนะครับ และอยู่มาวันหนึ่งนางเอกก็ได้ส่งโปสการ์ดแล้วก็ตั๋วเครื่องบินมาสองใบ มาให้กับพระเอกแล้วก็แฟนใหม่ของเธอนะครับ เพื่อที่จะให้ทั้งคู่เนี่ยบินมาหาเธอ และในระหว่างการเดินทางพระเอกก็คิดได้นะครับว่าทุกคนที่มีความรักก็อยากจะอยู่กับคนที่รัก และต่อให้คนที่เกลียดหายไป มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตงดงามขึ้น ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดมาที่ทั้งสามคนดูฟุตบอลด้วยกันนะครับ และตอนนี้ทั้งสามคนก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง แล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ซึ่งหนังเนี่ยก็พยายามจะบอกเรานะครับว่าความรักเนี่ยไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัว และก็ไม่มีเหตุผลสำหรับใครบางคนด้วย เพียงขอให้เชื่อมั่นในความรักนั้น ต่อให้เจอปัญหาอะไร มันก็จะสามารถข้ามผ่านไปได้อย่างแน่นอน และถึงแม้ว่าความรักสามเศร้ามันจะดูผิดศีลธรรมไปหน่อยนะครับ แต่ว่าในด้านความรู้สึกของใครบางคน มันก็อาจจะเป็นการเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดไปก็ได้นั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ